หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตอนนี้ดิสกาเดอะโซวินชายเดอะไซวินโชกำลังมุ่งหน้าไป rank สองพัน ตามที่เห็นกันเลยนะครับนิดหน่อยนะนิดหน่อย นักเตะก็ตามที่เห็นกันเลยครับเซตนี้นะ ก็เคยพาจัดไปละ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวไปลั่นกันปุยและลุยกันไปให้ดูเลยดีกว่า เออ ก็เดี๋ยวจัดให้เต็มระบบตามสไตล์ดิสกาเดอะไซวินโชไฟเลเฟนเดอะเฟเลฟี่อ่ะเนาะ มาแล้วเสียงสวรรค์ของการแข่งขันเนี่ย ดูซิว่าจะเชอ rank อะไรครับ โอ้โห ดิวิชั่นสาม I Not Legacy โคจรมาเจอไฟเลเฟนเดอะเฟเลฟี่อีกต่างหาก โอ้โห ผมก็ไม่อยากจะแพร่อะไรเยอะ แต่ผมจะบุกเดี่ยวไปถล่มและขยมแบบฮิวมากาซอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ ดูทีมมันดิ เฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมได้รู้จักทีมผมนะ The Ultimate ฮิวมากาซอนเนาะไปเลยละกันเนอะกูไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตอาละวาดนะครับผม มาแล้ว มันกดเร็วด้วยไงนะ มาเจอดิสกาเดอะไซวินโชอะไฟเลเฟนเดอะเฟเลฟี่ ขออนุญาตลั่นกันปุยและลุยกันไป มา จบตานี้เราก็ขึ้น rank สองพัน แล้ว ดูซิเราจะทำได้หรือเปล่า เอาง่ายๆแค่เราคิดว่าเราทำได้อะมันก็สำเร็จไปเกินครึ่งแล้ว มาฟังเราก็ได้เคลียร์ก่อน เรามิดิโกแอนลูมินิเก้ไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เพราะสุดท้ายอ่ะคนที่คู่ควรอ่ะเจอผู้ชนะอยู่แล้วนิดหน่อย มาวอเตอร์ฮัสซาร์ดโอ้โหวอเตอร์ฮัสซาร์ดเออ มา เอเดนอาซา เบาๆพอ เออดิวซี่ดิสกาเดอะไซวินโชอ่ะซีไมโซโซไมไซเดเกตไฮเนี่ยเนาะเขาเรียกว่าไง ลั่นไปหน่อยเออดิวซี่ มันมาแล้วลูกแรกอ่ะเนอะ ลั่นไปหน่อย บอกแล้วเปิดมาก็ลั่นเลยอ่ะแค่นั้นแหละ เฮ้บ ใจเย็น เห็นไหมแบบที่ผมบอกอ่ะ แค่เรามั่นใจว่าเราทำได้อ่ะมันก็เกินครึ่งแล้วเออ เฮ้บเฮ้ยยังยังโอ้ย กูลังโม้เลยแม่งก็ใส่กูแล้วอ่ะ กิเลนปเป้ปีโลไปใจเย็นดิสกาสายเป็นโชว์เอออุ้ยนิดเดียว อุ้ยโมตัมดีจัดโมตัมดีจัดนะโอ้โห แม่ง แต่เราก็ห้ามประมาทนะครับไม่ว่าแรงไหนนะเขาอาจจะตีเสมอเราหรือว่าแบบเรานำเนี่ยเราก็ต้องเล่นดีๆต่อไปนะอย่ารั่วง่ายๆอย่าหลุด เราอาจจะหลุดคำพูดได้แต่การกระทำอย่าหลุด ใช่ปะล่ะ เอ้ยใจเย็นๆ บังโง่อะ เฮ้ยเริ่มมานะมีทรงนะมีทรงนะไม่ใช่ไม่มีทรงนะครับ เอ้ยโอ้ยิงไปไหนอะลุงเฮ้ย บาสเปาใจเย็น มา เราเรียกนักเตะไม้ใกล้ก่อน ไม่ประมาทไม่ประมาท ครับ จบนี่ก็ขึ้นสองพันแล้วชิวๆมา เราไม่กลัวโรบิเก้แทงไปโอ้โหหลุดเดียวมาอย่างงี้โอ้โหอดัมอดัมเวนเดย์เปล่าวะฮะ ใจเย็นๆเราอยู่ในความได้เปรียบอยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเนาะ หนีหน่อยไป วอเตอร์อาฟาดโอ้ย สวยแฟงไร้กาด ไปปะเป้ ใจเย็น สวย โอ้โห ไม่ค่อยมีช่องเลยว่ะแต่แบบ นักเตะดูแบบเล่นดีอยู่นะทีมเราอะ เออ ไปแล้วปาเป้โอ้โห แทงไปไหนไม่รู้อ่ะเจอเอ็นโกโลกองเต้อ่ะ มันดักดีอยู่นะเอ็นโกโลกองเต้มันเนี่ยใช้ได้อ่ะมันดูคลิปสายฟรีผมวะนิดหน่อย <laughs> หยอกหยอก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ารั่วดิอย่ารั่วดิ โอเคไปปาเป้ โอ้โหลามินิโกเดลูมินิเก้ มาที่วอเตอร์อาฟาดใจเย็นๆใจเย็นรอก่อนรอเพื่อนก่อนเออรอเพื่อนก่อน เอคอสซิ่งอุ้ยเปดี้ เตะมุมเตะมุมเตะมุม เล่นสั้นเล่นสั้น เอคอสซิ่ง แวนดิกโอ้โหแวนดิก กลับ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  มึงกลับดิเออ เอาแบ็กโกมี่ สวยปิโลโอ้โหแม่งพลาดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีแล้วแบบเนี้ย เอาค้างเฉยเลยโอ้โหค้างอ่ะ โอ้มันโปเฮ้ย อยู่ๆก็ค้างเว้ยกูงงว่ะเฮ้ยดูดิเนี่ยมันตกกันผู้ชมเห็นว่าเหลือหนึ่งขีดอ่ะเอามาหลุดปะเนี่ยฮะมันหลุดหรือเปล่า เนี่ยมันหนึ่งขีดละ เฮ้ย เฮ้ยมันหลุดแน่เลยเนี่ยฮะ โอ้โหแม่งกูโดนลูกอะไรก็ไม่รู้แม่งเอ้ย เน็ตก็ค้างเน็ตมันนะไม่ใช่เน็ตผมเว้ยโอ้โห เกมนี้มันไม่แย่งเน็ตหรอกเชื่อผมเว้ย ผมเห็นมาเยอะละ มาแล้วกูไม่ไหวกูฉุนแล้วพูดแล้วฉุนหัวหมดเลยเนี่ยมา บิสเกตลูดโอ้โห เกือบโดนกูบิสเกตรูแล้วไงฮะใจเย็นเย็นกูไม่ยอมแค่นี้หรอกนะ กูบอกเลยนะในครึ่งหลังเนี่ยกูจะย่ำกระหม่อมแบบฮิวมังกรซอให้โลกได้เห็นนะ ฉุนจัดเจออย่างเงี้ย ปาเป้โอ้โห มาฟีบลาม แม่งโดนแบบนี้ไม่ชอบเลยว่ะไม่ปลื้มเลยนะ เออครึ่งหลังว่ากันใหม่เว้ย ต้องมีการแก้กงแก้เกมเล็กน้อยว่ะเจออย่างนี้เนี่ยฮะเอาเซตแบบบึ้มบั้มแกเล็ตเบลตลอดแล้วลิงลงดีกว่าเนี่ยมาไม่ไหวละเอาใครเดียวชอชังโก้เนี่ยมาชอชังโก้ไปเลยเออ เอ้ยเดี๋ยวปรับแท็กติกก่อนปรับแท็กติกแป๊บนึง เอาแกเบลลั่นๆไปเลยเออมา ขออนุญาตเต็มระบบเลยครับเต็มพิกัดสนั่นโลกอ่ะกูไม่ไหวชิงตานี้เนี่ยเฮ้ยมาเจออย่างนี้นี่ ฮะ ไม่ยอมอ่ะแบบนี้เขาเรียกว่าขับเคลื่อนด้วยความแค้นเข้าใจไหมนิดหน่อยมา เอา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  ทำอะไรเนี่ยเอ้ย อย่าบ้าอย่าเมาดิ สวยเฮ้ย ชิบหายละกองกลาง เอ้ยแมวดิโอ้โหชิบหายแล้วไม่ชมโอ้โหสองหนึ่งว่ะเฮ้ย โดนแล้วสองลูกว่ะเฮ้ยเอาไงดีวะโอ้โห เอาฮีเราทีมันน่ะ โอ้ มีหนุกเร็วแบบนี้เนี่ย ฮะ โอ้โหต่อบอลมันเป็นจัดต่อเป็นจัด อุ้ยโดนว่ะอย่างเงี้ยเนี่ย ไปแล้วอุ้ยไปขึ้นสองพันนี่จบตอนนี้ แม่งลบก็ทีลบสามห้าใช่ป่ะ ไม่ไหวป่ะไปก่อน สวยมาแล้วชอชังโก้กูจะเอาชอชังโก้กูอะโอ้โหชอชังโก้ เอ็งทำอะไรเนี่ย ใจเย็นๆ super sub ด้วยเอ็งอะ มาเดี๋ยวหลอดลิงชิงาเบลชอชังโก้เดี๋ยวพัดโอ้ยจะซัดปากซัดปากเออเขาเรียกว่าไงดิสการชอชังโก้เนาะเออมาแล้วใจเย็นๆใจเย็นตีเสมอมาสองสอง ยังมีอยู่เออ ลั่นกันสี่ลูกแล้ว มาชอชังโก้ ไปเดอะลอดเออร์ลิงกันชิงาเบล มิเชลมิเชลใจเย็นสวย เจอดำเจอดำต้องรีบ เอ็ดคอซิ่งชอชังโก้เออเป็นไงเป็นไงเห็นกันหรือเปล่าดิสกายเดอะไซน์โชว์อ่ะไฟเฟเดอะเฟลฟี่อ่ะเนาะเขาเรียกว่าไงลั่นไปหน่อย เออ ใจเย็นๆมา มีลูกสี่เดินหน้าต่ออ่ะแค่นั้นแหละ ไม่ปลื้มไงเจอเชฟชังโก้เข้าไปอ่ะชอชังโก้กูอ่ะไปแล้ว นำแล้วครับแป๊บเดียวอ่ะนั่นแหละเขาเริ่มขับเคลื่อนด้วยความแค้น แรงแค้นอ่ะมันน่ากลัวเสมอไว้ท่านผู้ชม อย่าไปทำให้ใครแค้นด้วยผมแนะนำอ่ะน่ากลัว เออไป เอ้ย ใครเนี่ยคนนี้เนี่ยฮะ ใครเนี่ยก็ไม่รู้จักกูไปแล้วกูไปแล้วอุ้ย มันที่หายมาแล้วไปอีก เออ มึงจะสามห้าแต้มนะยากหน่อย ฟีบลามใจเย็นเดี๋ยวเอ็ดคอสซิ่งไปนะ งงงงงงเอ็ดคอสซิ่งชอชังโก้โอ้โหชอชังโก้ สวยแวนดิก เดอะลอลิงชิงกาเบลใจเย็นเดอะพัทโอ้ยปัน เป็นยังไงดีซีดิสกายไซน์โชว์เดอะลอร์ดออฟเดอะลิงอ่ะเดอะชิงกาเบลอ่ะเนาะเขาเรียกว่าไงลั่นไปหน่อย เห็นว่าความลั่นอ่ะนิดหน่อยหรือเปล่าอ่ะมาสี่ลูกแล้วเดินหน้าลูกที่ห้าต่อเลยละกัน vinicius จูเนียร์มึงโชว์ปาฏิหาริย์อีกหรือเปล่าฮะจะโชว์อภินิหารอีกหรือเปล่าอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยตัวปลอมเปล่าวะ กูบุกต่อเลยลูกที่ห้าไม่สนใจ จะขึ้น สองพัน ทั้งทีอ่ะจะกลัวทำไม ใส่สุดไปเลย เออ ใจเย็นใจเย็น เดินหน้าต่อ มาเชฟเชนโก้ เข้าสู่ช่วงไอแพลไอพลาวนะมา ครับอุ้ยเอาเชฟเชนโก้ปั้นเลยอ่ะปั้นไปยิงอ่ะดูไอแพลไอพลาวนะ วน งงงงล้มไปแล้วหนึ่ง fake shot ล้มไปแล้วสองเออ double touch ปั่นอุ้ย เออสวยเชฟเชนโก้ต้องแฮตทริกว่ะอีกลูกนึงแฮตทริกแล้วเนี่ย double touch ปั่น โอ้โห ดีซีดิสกายอ่ะเชฟเชนโก้เนาะลั่นไปหน่อยเกินไปหรือเปล่าตัวนี้เนี่ยฮะ โอ้โหออกเกมอ่ะครับ ลั่นไปหน่อยโอ้โหของจริง ฮะออกเกมหรือเปล่าไม่ออก นึกว่าออกเกมฮะ เชียร์ดิลุง เจอของจริงเข้าไปอ่ะหนาวดิทีนี้หนาวดิฮะ ยืนนิ่งรู้อยู่ยืนนิ่งเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไง แล้วก็เป็นยังไงเออฮะ โอเครู้อยู่เนาะปลายทางเป็นยังไงอ่ะ ก็แบบที่ผมบอกอ่ะ คนที่คู่ควรอ่ะมันจะเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่กูขึ้นกูแพ้นะกูงงนะฮะ เออ you want เนาะนิดหน่อยเห็นไหมสองพันแล้วนะครับอันดับห้าร้อยหกสิบแปดอ่ะก็ณวันที่อัดนะครับอนาคตก็ไม่รู้จะเป็นไงก็ประมาณนี้ตามที่เห็นกันก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะให้ผลงานมันพูดแทนนะประมาณนี้นะคลิปนี้ถ้าเกิดให้ผมมารีวิวสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ให้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไฟล์เฟนเฟลฟี่ด้วยเจอกันคลิปหน้าให้ชมนะไปละบ๊ายบาย